วันนี้เสนอตอนความในใจนายกวิน
ไม่ว่าวันนี้และในทุกๆวัน
เราก็ไม่ได้อยากจะกวนฟ้าหรอกนะ แต่เราไม่ได้กินมาสามวัน ไม่ได้นอนมาสามคืน แถมอาจารย์ก็ให้ส่งงานพรุ่งนี้ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่จริงหรอก
อ้าว
แต่ว่าเราก็อยากจะขอความเห็นใจหน่อยอ่ะนะ ฟ้าช่วยทำโมเดลหน่อยนะ
ฟ้าช่วยก็ได้
งั้นคืนนี้เดี๋ยวฟ้าช่วยเราทำถึงเช้าเลยนะ
ฮะ
โอ้โหก็ไม่มีใครว่างทำเลยอ่ะ ก็เหลือฟ้าอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วคุณกวินน่ะ
โอ้ยลายนั่นน่ะลายน้ำใจ ไม่เคยจะเห็นหัวน้องหรอก เรื่องมาก ทำห้องรกนิดๆหน่อยๆนี่นะกระบ่นนี่นะสักกระเบือยันเรือรบเลย
จริงเหรอ
เจ๊ง อุ้ย แล้วที่ไหน <laughs> นะฟ้านะอ้าว
ฮะ
นะนะฟ้า
อืม
อ้าวโห เพื่อนแท้เห็นเห็นเลย
เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
เอ่อ พรุ่งนี้ตอนเย็นน่ะ คุณมีเรียนหรือเปล่า
ค่ะทำไมล่ะคะ
เปล่า
แล้วจะถามทำไมเนี่ย
ก็ พอดีผมได้บัตร ทานบุฟเฟ่ฟรีมา
จะชวนฉันเหรอ
ก็ว่าจะชวน แต่เห็นคุณพลาดมาสองครั้งแล้ว ก็ไม่รู้ว่าคุณจะว่างหรือเปล่าอ่ะ
ก็ ก็ อืม ก็ว่างก็ได้
แต่ถ้าพลาดอีกเป็นครั้งที่สามเนี่ย ผมว่าคุณต้องทำบุญครั้งใหญ่แล้วนะ
เออฟ้า หลังคาที่ให้ตัดเสร็จยัง
เออยังเลย
โ
มาแล้ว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 
อเคนึกว่าลืม ฮะ เฮ้ยมันแล้วเปล่าอะ
อ้าว เฮ้ย ฟ้า
อ๋อ
เจ็บไหม
อ๋อ
โอ้โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หยุดละ เจ็บมากไหมอะ เจ็บไหม
พี่กวินรู้ข่าวเมื่อเช้านี้หรือยังครับ
อ๋อ ที่คอนโดข้างๆถูกโจรปล้นน่ะเหรอ
เฮ้ยจริงๆแล้วไม่ใช่โจรปล้นครับ แต่เป็นผีดูดเลือด
จริงเหรอ
จริงครับ
แย่แน่ๆเลยอะ
แย่ครับ
เอ้ยพอแล้วโอ้ยเกือบเชื่อนะเนี่ย
จริง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ศพที่เห็นเนี่ยมีคนบอกว่าตอนชันสูตรอะ ไม่มีเลือดในตัวสักหยด
เออแล้วพอชันสูตรเสร็จนะ ศพก็หายไปเลย
มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ
อืมอย่าลบหลู่นี่เอาไว้ป้องกันตัว
นี่สำหรับผีไทย
นี่สำหรับผีฝรั่ง นี่
นี่สำหรับผีจีน อ๋อพอดีหาลูกประคำไม่ได้ เอาเต้าหู้พวงนี้ไปแทนก่อน
อืม จ้ะ
ไอ้เกต แกต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าฉันไปเจออะไรมา เฮ้ย
เฮ้ยนี่พี่จะมาทำพะโล้เหรอ
ไม่ใช่ ลุงเอกกับป้าหนอ ให้ฉันเอามาป้องกันผีดูดเลือด
เฮ้ยตลกนะ ขอบ้างดิ
นี่แกก็เชื่อเรื่องผีดูดเลือดนี่เหมือนกันเหรอ
เฮ้ยนี่พี่ไม่รู้ข่าวว่าไอ้คอนโดข้างๆเนี่ยโดนผีดูดเลือดฆ่าเอาอ่ะ
รู้ แต่ข่าวเขาบอกว่าโจรปล้น
ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยนะมันคือผีดูดเลือดพี่ เออไม่เชื่อใช่ไหมนี่พี่ต้องมาดูคลิปไอ้วงจรปิดที่คอนโดข้างๆนี่พี่ดูแล้วจะอึ้งอ่ะ นี่ดู นี่ ดูแล้วอย่าตกใจนะพี่ เฮ้ย โอ้ยอย่างนั้นในหนังอ่ะ
ผีอยู่ไหนอะ
อ้าวก็ทุกคนที่ดูเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
แต่ฉันไม่รู้สึก
ก็กล้องเนี่ยมันจับภาพผีไม่ได้ เนี่ยในหนังสือก็บอกอ้าว เริ่มสนใจแล้วดิ เฮ้ย
ถ้าแกเอาเวลาทำเรื่องไร้สาระเนี่ยมาทำงานส่งอาจารย์ คงไม่ต้องไปกวนชาวบ้านเขาอะ
โอ้โหแล้วทิ้งหนังสือได้ไง ไอติม เฮ้ยทำไมอะ เฮ้ยนี่พ่อเธอผีดูดเลือด
นี่แกกับไอติม tag team กันมาหลอกฉันใช่ไหมเนี่ย
ไอติม มานี่สิลูก
ไม่ค่ะ พ่อเป็นผีดูดเลือดจริงๆนะคะถ้าไม่เชื่อดูเขี้ยวพ่อสิคะ
เขี้ยวที่ไหนกันลูกนี่นี่นี่
พ่อต้องซ่อนเขี้ยวไว้แน่ๆเลยอ่ะกิจพี่กวินอย่าเชื่อพ่อนะ
มันชักไม่ตลกแล้วนะไอติม
เฮ้ย นี่ไงร้องอย่างเงี้ยใช่เลย
ทำอะไรของแกวะ
เอ้าก็พิสูจน์ไงพี่ผีดูดเลือดกูกระเทียมไง
นี่ ถ้าแกโดนอย่างนี้บ้างมันเป็นไงฮะเนี่ยฮะเป็นไงเป็นไง
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ย
ขอโทษลุงเขาเลย
ไม่ต้องค่ะกิจทำถูกแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ย
ลุงครับเป็นไงเจ็บไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ไอ้กฤษ
เออ ขอโทษครับ
ฉันบอกว่าให้ขอโทษลุงไม่ใช่ขอโทษฉัน
ไม่เป็นไรหรอก แค่ช่วยพูดกับไอติมฉันหน่อยก็นั้นเองอะ
ไอติม ไอติมมานี่
ไม่กิน
ไอติม
ไม่
ไอกฤษปล่อย ไอติม
เฮ้ยพี่
พูดกับพ่อเขาดีๆสิ
เออพี่
แกคิดอะไรวะฮะ
เฮ้ย
โจรเพื่อนกัน เฮ้ยไอติม
คุณระนองเนี่ยนะคะเป็นผีดูดเลือด ถ้าหน้าเลือดก็ว่าไปอย่าง
นี่ถ้าผมไม่เห็นเองกับตาผมต้องคิดว่าผมฝันไปแน่ๆ
เนี่ยโทรออกไม่ได้เลยพี่สงสัยโดนผีตัดสัญญาณแน่ๆเลยอ่ะ
ผีองค์การโทรศัพท์เหรอ ฮะนี่แกหยุดเพ้อเจ้อแล้วมาช่วยกันคิดว่าจะทำไงต่อดีกว่า
อืม เราก็ซ่อนตัวอยู่ในนี้ดีกว่านะคะข้างนอกน่ากลัว
ไอ้กฤษ แกอยู่กับคุณนิดานะ เดี๋ยวฉันจะออกไปดูคนอื่นๆ
ไม่ให้ไป เออ เอออย่าไปเลยค่ะ อยู่กับคุณนิดาที่นี่ดีกว่าคุณนิดากลัว
ผมว่าพี่อยู่ที่นี่แหละผมอยากแวะไปดูน้ำฟ้าด้วย
เฮ้ย ขี้ป๊อดอย่างแกเนี่ยนะอยู่ที่นี่เลย
เอ้างั้นถ้างั้นให้ผมไปด้วยแล้วกันถ้าเกิดพี่ออกไปเจอผีใครจะช่วย
ถ้าแกเจอจริงอ่ะแกก็วิ่งหนีคนแรกอยู่ดีอ่ะ
ไม่ต้องแย่งกันอยู่เป็นเพื่อนคุณนิดาหรอกค่ะ
พี่รู้หรือเปล่าว่าในหนังสือเนี่ยมันบอกว่าผีชอบดูดเลือดสาวๆด้วย
นี่ว่าคุณนิดาเหรอ
ไม่ใช่ครับคือผม
งั้นก็ไปกันทั้งหมดดีละค่ะคนเยอะๆอ่ะอิ่มดี
ฮะ
ฮะ
อุ้ย อุ่นใจดี
ดีครับ งั้นเราจะได้หนีออกจากที่นี่ไปด้วยกันเลย ไป ปกติแกกลัวผีจะตาย เป็นไรป่าวะเนี่ย
ก็คนมันอยากเท่เลยพี่
เจ้า
ถ้ามีใครเป็นผีดูดเลือด เราจะสามารถมองเห็นแต่กล้องเนี่ยจะไม่สามารถจับภาพได้
แล้วทำไมแกต้องเลือกโหมดนี้ด้วยวะ
เอาก็จะได้เข้ากับบรรยากาศไงพี่
เฮ้ย
ไปไป
น้ำฟ้าครับ ฝน น้ำฟ้า
ยายตายเถอะ
เฮ้ย
พี่ฟ้าเอาไปร้องแบบนี้ผีดูดเลือดแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ย หยุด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 เฮ้ยไอ้หยุดก่อนผมกวินไม่ใช่ผี
เอาเอาไปเอากระเทียมออกไป นั่นนี่คะถ้าเป็นคนแล้วทำไมต้องกลัวกระเทียมด้วยล่ะคะเอาออกไป เอา ออก ไป ไล่ผีกัน
เออ ผมว่านะเรารีบออกมาจากที่นี่ดีกว่าก่อนที่พวกผีมันจะตามมา
ทุกคนคะ พกมีดติดตัวไว้นะคะเอาไว้ป้องกันตัวนะ
ไปครับ
เอ่อคุณนิดาไม่เอาเหรอคะ
ไปไป ไปครับ ผมว่าเราหนีไปที่หน้าตึกกันดีที่สุด
หน้าตึกเนี่ยนะคะ
ฝนไม่เคยได้ยินนะที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
แล้วถ้าแถวนั้นมีผีดูดเลือดอะ
ก็คงต้องหาคนเสียสละออกไปลาดตระเวน
นี่พี่กิจจะไปเองเหรอคะ
เปล่า พี่กวินต่างหาก
เอา งั้น ทุกคนอยู่ที่นี่นะครับแล้วอย่าหนีไปไหนนะ
คุณนิดารับรองจะดูไม่ให้ใครหนีไปไหน
เออคุณนิดาครับเอากระเทียมถูคอสิครับผีมันจะได้ไม่กัดคอครับ
เป็นไอเดียที่ดีมากจ้ะ
หลบใครอยู่เหรอครับ
ผีดูดเลือดค่ะ นี่พี่สามาหลบอยู่ตรงนี้แล้ว
เฮ้ยพี่เป็นไงพี่ปลอดผีไหม
ผีเป็นสิบเลย
ฮะ
แล้วแล้วอย่างนี้เราจะหนีไปที่ไหนอะ
ผมว่า เราหนีขึ้นไปที่ห้องผมนะเราหาทางปีนไปตึกข้างๆดีกว่า พี่ขออนุญาตกัดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยฝนยังไม่บรรลุนิติภาวะถ้าถ้าสามกัดฝนนะถือว่าสาม พรากผู้เยาว์
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพวกเรา ขึ้นไปที่ห้องก่อน เดี๋ยวทางเนี้ยผมจัดการเอง
ฝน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 พี่มา
ผมเกือบทำผิดกฎหมายไปแล้ว ขอบคุณนะครับ แต่ว่าคุณกวิน บรรลุนิติภาวะแล้ว
เฮ้ยสาม
น้องกวินต้องเป็นเหยื่อของฉันคนเดียว
เฮ้ยคุณนิดา
หยุดนะ หยุดออกไปออก ออกเดี๋ยวนี่
แล้วทำไมคุณไม่หนีไปอ่ะ
ก็ฉันเป็นห่วงคุณไง เฮ้ย
เฮ้ย
ไปทางไหนดีอะคุณ
ทางนี้เร็ว